สำหรับ week 2สิ่งที่เรากำลังจะทำกันก็คือระบบ จำลองการขนส่งสินค้าค่ะ เราจะเก็บข้อมูลทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 คอลัมน์นะคะ มีอะไรบ้าง มีวันที่ขนส่ง เวลาขนส่ง บาร์โค้ดของสินค้านั้นนะคะ ที่เราไปส่ง รูปภาพของการไปส่งนะคะ หรือภาพ หลักฐานว่าเราได้ส่ง หรือภาพว่าเราได้ส่งใคร ลายเซ็นของผู้รับค่ะ อันนี้จะสามารถเซ็นลงไปได้นะคะ เป็นลายมือเซ็น QR code นะคะ ที่เราต้องการ generate ออกมานะคะ แล้วก็การอ่านข้อความที่อยู่ในภาพนะคะ เวลาเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราลิงก์มาหา เว็บ AppSheet แล้วทำการกดเพิ่มแอปใหม่ กดเพิ่มแอปใหม่ ให้ดึงข้อมูลนะคะจาก ชีตนี้มา ชีตนี้เราตั้งชื่อว่า Curry เนาะ เพราะฉะนั้นเราดึงข้อมูล Curry มา แล้วทำการ คลิก view column เพื่อมา set up ชนิดของ ข้อมูลที่เราเก็บในแต่ละช่องนะคะ วันที่ให้เปลี่ยนเป็น date แล้วใส่ฟังก์ชัน today วงเล็บเปิดปิด เวลาให้เปลี่ยนเป็น time แล้วใส่ time now วงเล็บเปิดปิดนะคะ barcode ให้เป็น text ค่ะ รูปภาพให้เป็น image ลายเซ็นให้เป็น signature QR code ให้เป็น image แต่ให้ใส่ coding นะคะ ตามนี้ ตัว barcode เป็นหัวของคอลัมน์ที่เราอ้างอิงถึงว่าเราต้องการเอาข้อมูลใดมา generate เป็น QR code นะคะนั้นถ้าเราเอา อย่างอื่นเราก็ต้องใส่ชื่อหัวคอลัมน์ให้ตรงพิมพ์สะกดให้ตรงตามนี้เลยนะคะ คอลัมน์ถัดไปเป็น text from image ให้เป็นชนิด long text นะคะ เราก็จะฝังโค้ดเข้าไปเป็น OCR text นะคะ ฟังก์ชันที่จะใช้ในการอ่านข้อความต่างๆ ที่อยู่ในรูปภาพที่เราเก็บเอาไว้ในช่อง ภาพการส่งนะคะ ภาพการส่งก็คือช่องนี้ ช่องนี้เราเก็บเป็นภาพใช่ไหมคะ เป็น image เราก็ อ้างอิงถึงเขานะคะ พิมพ์ให้ตรงนะ พิมพ์ไม่ตรงมันจะขึ้นแดงๆนะ error นะคะ ถ้าพิมพ์ชื่อตรงกันหัวคอลัมน์มันก็จะติ๊กถูกแปลว่าพิมพ์ถูกผ่านนะคะ เสร็จเรียบร้อย set up ทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ให้คีย์หลักเป็น row number นะคะ row number ก็คือเลขแถวเนาะที่ไม่ซ้ำกันก็มาติ๊กตรงนี้ แล้วก็เซฟค่ะ เซฟเสร็จเรียบร้อยเราไปกดที่ deploy นะคะ ตรงนี้ จากนั้นก็กดปุ่มสีขาว deploy to app แล้วก็แชร์ลิงก์ค่ะ แชร์ลิงก์กดที่ security แล้วก็ manage user copy link ที่เป็น link install นะคะ link install ตรงนี้นะ copy แล้วไปส่งในเฟซกลุ่มนะคะ ใน week 2 mobile app ของภาคค่ำ พอเราส่งไว้แล้วเนี่ย ขั้นตอนถัดไปเราต้อง test ด้วยมือถือของเราเองก่อนนะคะ โดยการกด install เข้าไปจากลิงก์นี้ กด install ในมือถือของเราเนี่ย มันจะ ติดล็อกว่าเปิดจาก Facebook แล้วจะไปเปิด Play Store ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ลิงก์ตัวนี้เรา Copy แล้วไปเปิดผ่านเบราว์เซอร์นะคะ ตอนไปรัน ในมือถือนะ เพื่อให้เบราว์เซอร์มันลิงก์ไปเปิด Google Play Store ให้ แล้วก็ดึงแอปของเราจาก Play Store ค่ะ ใน ID เนี้ย ID ที่เราก๊อปมาเนี่ย มาติดตั้งในแอปของเรานะคะ ทีนี้ทุกคนคะยังมี trick อีก trick หนึ่งก็คือ ในเมื่อเราสร้างแอปของตัวเองแล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนไอคอนของแอปเป็นหน้าตาตัวเองได้ด้วยนะโลโก้แอปอะ วิธีการเปลี่ยนก็คือเนี่ยมาที่ info ตัวนี้นะคะ info แล้วก็ไปที่ dashboard มันจะมีโลโก้อยู่ นี่ถ้าเราไปติดตั้งในมือถือโลโก้ของแอปจะเป็นรูปนี้นะ แต่ถ้าเราบอกไม่พอใจเลยอยากได้หน้าตัวเองไปเป็น โลโก้ในมือถือได้ไหมได้เปลี่ยนโลโก้เลย คลิกคำว่า ตะเกีย change logo แล้วก็ set up ได้เลยเนี่ย app logo นะ ตอนนี้มันเป็นตัวนี้อยู่ มันมีให้เลือกเยอะ แต่เราบอกว่าไม่เอากราฟิกของเขาอ่ะ อยากได้หน้าตัวเองเลยเนี่ยแหละ หน้าตาของตัวเองเราก็คลิกคำว่า custom นะคะ คลิกคำว่า custom ตัวนี้นะ พอคลิกคำว่า custom แล้วเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า เหมือนรูป กระดาษอะ ให้เราไปคลิกตรงเนี้ย ทำการ เลือกรูปนะคะ จาก Google Drive ก็ได้นะคะ จาก Google Drive นี่ใน Google Drive มีรูปหน้าอาจารย์หรือยัง ไม่แน่ใจ เหมือนจะยังไม่มี เดี๋ยวขอใส่รูปหน้าตัวเองไปแป๊บนึงจะได้สาธิต มีรูป ของตัวเองอยู่ไหม โปรไฟล์เนาะอยู่ใน10 ล้านกองทุน DE เดี๋ยวอาจารย์ขอ ใส่ รูป ใบหน้าตัวเองลงไปแป๊บหนึ่ง ใน Google Drive นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปดึงจาก Google Drive มาเนาะ อัพขึ้นไปก่อน ตัวนี้ อัพรูปขึ้นไปก่อน อัพไปเสร็จแล้ว ทีนี้ ไป search หาก่อน มาอย่าง โปรไฟล์ มาแล้ว คลิกเลย เราต้องการเอารูปนี้ ไม่รู้ใหญ่ไปไหมเนี่ย รูปนี้เนาะ ไปเป็นไอคอนของแอปพลิเคชันนะคะ ของเรา นี่ล่ะ ได้ด้วยนะคะ เนี่ย แล้วกด save แล้วเวลาที่เราติดตั้งตัวแอปเนี่ย หรือเพื่อนเราในโลกใบนี้ค่ะ กดลิงก์ไปติดตั้งแอป ในมือถือเนี่ย เวลามันดาวน์โหลดลงมาแล้วอ่ะ ไอคอนของมันจะเป็นหน้าเราเลยนะคะ ก็คือเป็นแอปของตัวเอง ทดลองดูนะคะทุกคน ใครมีคำถามอะไรไหมคะ สามารถถามได้ค่ะ ถ้าไม่มีอาจารย์ก็จะ stop ไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวไปตัดต่อคลิปให้เราจะได้ดูแบบทบ